สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับก็นะ อัปเดตใหม่ใกล้ก็จะมาถึงแล้วอ่า ก็อันที่ว่าแบบว่ามีเงาตัวปริศนาตัวละครปริศนาไปนะสำหรับ EX Volume สาม หรือ EX ตัวต่อไปนะ อ่าอันนี้คือ ผมเคยทำนายไว้แล้วนะผมไม่เชิงว่าทำนายนะแบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะนะเออ อ่าจากการเดินทางเที่ยวทริปแบบว่าอืมของแองเจิลนะอ่าฮะการออกออกเดินทางตามสายลมอ่ะนะไม่รู้ไปตามใครแหละแต่ผมจับจับทันไงจับทางทันไงอ่าก็ว่านั้นนะ อ่าก็เป็นอ่าโครเนสนะอ่าโครเนส อืมหรือจะเรียกชื่อว่าโครเนนี่ไหมอ่าเรียกชื่อยากนะของเขาอ่ะโครเน ก็มาเลยนะสำหรับอ่าเป็นตัวใหม่นะใหม่จริงๆนะใหม่แกะกล่องเลย ก็ตามที่ผมเคยพูดนะว่าผมไม่รู้คำนิยามว่า EX ของเขาเอาตัวเก่ามาเล่าใหม่หรือเอาตัวใหม่มาเล่าให้เก่า <laughs> ผมไม่รู้แต่ว่าเหมือนจะเป็นเงาตัวใหม่แน่นอนนะ อ่าก็เป็นโครเนนะ อ่าฮะ ก็ผมว่าโครเนนี่สำหรับอ่าตัวละครใหม่ที่จะมานะผมว่าอาจจะรูปแบบการโจมตีคล้ายๆกับเนมลิสนะก็ซึ่งเป็นตัว เค เก้าเก้า นะที่มาพัฒนาแบบรูปแบบนะอ่าเป็นแปลงโฉมมัน อ่ามาเป็นโคโรเนสนะ โคโรเนอ่าฮะ ก็ สำหรับตัว เอส เอส ที่ติดตู้มาด้วยนี้ ผมมีสองตัวละครนะ ที่ผมมีในใจก็คืออ่าคุรานะ คุราสโนเดมอน แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นเคนะ แต่ผมเชียร์ไปทางคุรามากกว่านะเพราะมันเป็นทีมของเขาอะสำหรับ ภาคเอ่อภาค XV นะอ่าฮะซึ่งเพื่อนๆที่เคยเล่นของ PlayStation ก็น่าจะรู้อยู่ดีนะรู้ดีอยู่แล้วนะเออว่ามันเป็นทีมของเขาอะนะอ่าฮะ ก็สำหรับสายเนสนี้ก็มาเลยนะ แต่อีกตัวละครตัวละครหนึ่งที่ผุดมาแบบในนี้นะ Dream Match นะอ่า อันนี้หลายคนยังหาไม่เจอนะ <laughs> ผมเองก็หาไม่เจอนะทีนี้ก็บอกว่าวิธีการหาคือให้ไปที่อะไรเอ่ยพวกเนี้ยเออตรงเนี้ยเลื่อนไป แล้วก็จะเจอนะ อ่าจะเจอหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะ อ่า ก็จะสามารถรีไปเจอของ อ่าเคียวโครนนะอ่าเคียวโครนร่างโครนของเคียววานเออ ก็เป็นอ่าสายสีทองนะป้องกัน แต่ไม่รู้ว่าอนาคตนี้จะมาให้สุ่มหรือมาแบบชิซุรุนะแบบว่าเป็นตัว lucky ที่โหดร้ายอ่ะความโชคร้ายของ เคียวนะเออไม่รู้ว่ามายังไงนะ แต่อย่าให้มาสุ่มเลย เปลืองรูบี้ <laughs> จริงอยากไปว่าให้มาแบบตัวแจกฟรีบ้างนะเออสำหรับอ่าสำหรับเคียวโครนนะ อ่าฮะ อ่าซึ่งถ้าถามผมว่าเฮ้ยแล้วรู้ได้ไงนะก็ พยายามอ่าน story นะของกิจกรรมแต่กิจกรรมก็จะสามารถ คือยังไงอ่ะเดินโยงเนื้อเรื่องของตัวละครแต่ละตัวได้นะว่ามันจะอาจจะเป็นมายังไงนะ แต่สำหรับผมนะถ้าพูดจริงๆตรงๆตังๆนะว่า เฮ้ยน่าสุ่มไหม อันนี้ผมขอดู skill ก่อนนะว่าเขามาสายไหน แต่ผมมีอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นี้คือใจผมลังเลจะพาไป collab มากกว่านะ เออแต่ถ้าหากว่าผมสุ่มฟรีได้นี่คือผมยังเฮนะ <laughs> เพียงว่าผมได้มาตั้งสองครั้งเลยนะสอง volume เลยสุ่มรายการสุ่มฟรีสุ่มฟรีสี่พันเนี่ยเออ ไม่รู้อะไรของเขาสุ่มฟรีสี่พันเนี่ยผม ได้ดีนะอ่ากับพวกตรงพวกตัวพวกนี้ แต่ collab ก็เลยประมาณเดือนนะนะเดือนนึงนะใกล้จะเข้ามา แต่ผมเห็นเขาบอกว่า อ่ามันจะมีความแตกต่างนะ อันนี้ผม ไม่คิดนะว่าเขาจะเอาของเก่ากลับมานะเพราะว่าลิขสิทธิ์ของเก่ามันจะแพงยิ่งกว่าเพราะว่าลิขสิทธิ์ของเก่านี่มันจะแพงยิ่งกว่าของใหม่นะแบบว่าเอาของที่ มีอยู่แล้วมาปรับปรุงใหม่อ่ะอืมแต่ถ้าหากว่าเขาจะเอามาทำจริงผมเชียร์ Tekken นะ เอออยากให้ทำ Tekken เป็น อี เอ็กซ์ นะแบบว่า Street Fighter กับอ่า Tekken นี่ก็ ยืนคู่มานะสำหรับอ่า เอส เอ็น เค หรือว่า The King of Fighters All Star นะ อ่าก็ยืนแบบว่าตี สามเกมอ่ะสามเกมดังอ่ะเออพูดง่ายๆ ก็อยากให้มีการ rerun return นะแต่คงจะยากเลยพูดตรงๆอ่าแล้วก็ อืมมีอะไรจะพูดอีกไหม อ่าอันนี้ก็ collab ข้างหน้าเออ อันนี้ต้องรอดูของ story นะอ่าของโคโลเนสนะ โคโลเน่ว่าเขามารูปแบบอ่าแบบไหนนะก็เหมือนแค่กับกิจกรรมที่แล้วที่ยังไงอ่ะมีว่าเดินเนื้อเรื่องปล่อยๆเย็บๆมานะ สำหรับบางตัวละคร อืม ก็รอดูมาว่าน่าสนใจไหมสำหรับตัวละครนี้ อืมก็มีกิจกรรมนะคร่าวๆก็อ่า ลูกเต๋า <laughs> เที่ยวทิพย์ <laughs> อ่าอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าเฮ้ยตัวไหนจะมาเออไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ต้องมานะไม่ต้องมานั่นกันแล้วว่าเอ้ยอีกหกวันตัวไหนจะมานะ สิบครั้ง กับ Fighter Tekken นะ โกเคนเออ เจ้าโกเคนตัวเออตัวง่ายๆ อ่าอยู่วันก็รีบรีบรีบ รีบทำนะอืมสิบสองวันก็รีบรีบทำนะเดี๋ยวผมก็ไปจะขอตัวไปเก็บแต้มมาด้วยนะ อ่าเก็บแต้มมาเปิดเดินได้ทีละสองได้ทีละสามเนี่ยปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ครับวันนี้ผมก็ขอพูดไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็นะกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะไม่ยากไม่ง่ายก็มือเก่าๆก็เคยทำไปนะอ่าพวกเนี้ยอืม ง่ายๆดี สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะ อ่ะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอรอดูก่อนนะว่าเขาจะมาแบบน่าสนใจไหม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย